ในการ์ตูนเรื่องโคนันที่เป็นการ์ตูนระดับชาติของญี่ปุ่นเนี่ยมีตัวละครที่มีเสน่ห์มากมายนะฮะแต่มีตัวละครหลักหญิงอยู่ตัวหนึ่งอะที่มักจะได้รับการโหวตจากแฟนๆให้อยู่ลำดับต้นๆเสมอในกรณีที่เป็นตัวละครหญิงนะพอไปสู้สองคนนี้ไม่ได้หรอกและที่สำคัญนะคะแนนโหวตของเธอไม่ว่าจะเป็นทางการหรือเป็นแบบแฟนๆโหวตกันเองตามเว็บไซต์เนี่ยไฮบาระไอเนี่ยก็เอาชนะเอ่อนางนางเอกอย่างโมริรันไปได้แบบสบายๆเลยด้วยแบบแทบทุกโพลเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราลองมาดูกันว่าทำไมและอะไรที่เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดเกินห้ามใจของไอจังถึงทำให้ผู้คนมากมายโหวตให้เธอขึ้นมาเป็นลำดับต้นๆของตัวละครหญิงในเรื่องตลอดจนเอาชนะนางเอกอย่างรันไปได้ซึ่งสิ่งแรกที่ต้องพูดถึงก็คงจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกของเธอที่ดูมีบรรยากาศที่ลึกลับแต่มองจากสายตาแล้วอ่ะก็เป็นแค่สาวน้อยน่ารักเท่านั้นโดยประวัติความเป็นมาอะไรของเธอเนี่ยผมคิดว่าแฟนๆโคนันหรือต่อให้ไม่ใช่แฟนเนี่ยก็คงจะพอรู้อยู่แล้วนะฮะว่าจริงๆแล้วเธอก็เป็นเหมือนโคนันนั่นแหละคือเป็นผู้ใหญ่ที่กินยาเข้าไปแบบเดียวกับโคนันทำให้หดกลายเป็นเด็กแต่สมองอะไรทั้งหมดก็คือเป็นมุมมองของผู้ใหญ่แถมยังมีอดีตที่น่าเศร้าด้วยมันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้สร้างบรรยากาศที่ดูหม่นๆและลึกลับขึ้นมาทั้งที่มองด้วยตาแล้วก็เป็นแค่สาวน้อยน่ารักเท่านั้นซึ่งความลับหรือความลึกลับของผู้หญิงเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ผู้ชายสนใจเช่นกันเพราะมันน่ะจะไปสะกิดจิตใจด้านความอยากรู้อยากเห็นของผู้ชายดังนั้นการสร้างตัวละครหญิงขึ้นมาสักตัวหนึ่งให้ได้รับความนิยมเนี่ยการสร้างบรรยากาศให้ดูลึกลับประมาณนึงเป็นตัวละครที่มีความลับอะไรพวกนี้ก็เป็นหนึ่งในส่วนในการสร้างตัวละครให้ได้รับความนิยมเช่นกันและถ้าเกิดลองเอาไปเทียบกับโมริรันก็ถือว่า contrast มากๆนะฮะสำหรับคุโด้ ชินอิจิแล้วอ่ะโมริรันเนี่ยก็เป็นคนรักของเขารันเป็นคนที่สว่างสดใสใจดีและก็มีพลังผู้หญิงสูงมากแถมยังได้รับความรักจากคนโดยรอบอีกด้วยและที่สำคัญเธอยังแข็งแกร่งและสามารถปกป้องคนอื่นได้เรียกว่ารันเนี่ยโคตรของโคตรนางเอกเลยถือว่าเป็นตัวละครแบบสายนางเอกอย่างแท้จริงและถ้าเกิดลองเทียบระหว่างรันกับไอรันก็เป็นเหมือนหยางส่วนไอก็เป็นเหมือนหยินถ้ารันเป็นเหมือนพระอาทิตย์ไอจังก็เป็นเหมือนพระจันทร์เรียกว่าจุดยืนของทั้งคู่ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรเลยแต่ก็เพราะมีรันอยู่นี่แหละก็เลยยิ่งทำให้ไฮบาระไอยิ่งเฉิดฉายเพราะสำหรับโมริรันที่ข้างในข้างนอกเหมือนกันนั้นไอจังอ่ะข้างในและข้างนอกแตกต่างกันมากเพราะว่าเธอไม่สามารถแสดงความรู้สึกต่างๆออกมามากได้และพอเนื้อเรื่องถึงจุดหนึ่งที่อดีตของเธอถูกเปิดเผยออกมาก็พบว่าเธอมีด้านความเป็นมนุษย์ด้านที่โศกเศร้าซึ่งแตกต่างกับภายนอกของเธอที่ดูเท่ๆดู perfect มันก็เลยยิ่งทำให้คนอ่านรู้สึกเห็นอกเห็นใจและอยากเอาใจช่วยไอจังมากขึ้นเรียกว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจในตัวไฮบาระแต่ถ้าเกิดใครที่ได้เข้าใจแล้วอ่ะทุกคนก็อยากจะเชียร์ให้เธอหลุดพ้นจากเงามืดที่เลวร้ายในตัวเธอทีนี้นะฮะถ้าจะหาคำพูดสักคำสองคำมาอธิบายว่าไฮบาระไอจังเนี่ยเป็นคนแบบไหนคำว่าคูเดเระและซุนเดเระเนี่ยคงจะเหมาะสมมากที่สุดสำหรับท่านที่คร่ำหวอดในวงการอนิเมะคงจะรู้ว่าแปลว่าอะไรนะฮะแต่โคนันเป็นการ์ตูนที่คนไม่ใช่สายอนิเมะดูเยอะเพราะงั้นผมขอเวลาอธิบายแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคำว่าซุนเดเระเนี่ยเป็นคำที่บอกบุคลิกของคนที่ปากไม่ตรงกับใจภายนอกอาจจะดูเย็นชาขี้หงุดหงิดแต่จริงๆแล้วข้างในเป็นคนที่อ่อนไหว และสร้างบุคลิกที่ดูแข็งกร้าวขึ้นมาภายนอกส่วนคำว่าคูเดเละเนี่ยคือเป็นคนที่มักแสดงท่าทีที่แบบเย็นชาแบบ cool ๆเท่ๆอะไรแบบนั้นน่ะแล้วก็สร้างระยะห่างกับคนอื่นแต่จริงๆแล้วข้างในเป็นคนที่อ่อนโยนใจดีและไม่แสดงออกมาให้ใครเห็นที่พูดมาตะกี้พอลองเอาภาพของไฮบาระไอมาใส่ก็พบว่าตรงทั้งสองแบบแบบเป๊ะๆเลยนะฮะคือไอจังจริงๆแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ดู cool ๆแล้วก็ไม่ค่อยเป็นมิตรมากนักแถมบางทีก็ปากคอเราะร้ายพูดประชดประชันแบบผู้ใหญ่ด้วยแต่เธอก็มีด้านที่แบบใจดีกับคนอื่นๆอย่างพูดให้กำลังใจอายุมิจังที่กำลังกลัวและร้องไห้คอยดูแลเด็กๆในขบวนการนักสืบคนอื่นๆเป็นเหมือนพี่สาวคนโตที่คอยดูแลน้องๆแถมยังรักสัตว์เล็กๆราวกับเด็กผู้หญิงอีกด้วยรวมถึงไอจังเนี่ยยังเป็นห่วงบรรยายคนที่เคยช่วยเหลืออย่างดรอาคาสะอีกด้วยไฮบาระนะฮะค่อนข้างเป็นห่วงสุขภาพของดรอากาสะแถมบางครั้งอ่ะก็ให้ด็อกเตอร์กินแต่อาหารสุขภาพด้วยอย่างใน The Movie ภาคคดีปริศนาเส้นตายสู่สวรรค์ดรอากาสะแบบกำลังลาภปากได้รอบบุฟเฟ่แล้วไฮบาระก็บอกว่าไม่ได้นะคะด็อกเตอร์กินอาหารญี่ปุ่นแคลอรี่ต่ำๆน่าจะดีกว่านะคะเรียกว่าเป็นห่วงบรรยายราวกับภรรยาเลยทีเดียวและที่สำคัญบางทีไอจังเนี่ยถึงจะเป็นคนหัวดื้อแต่ก็แสดงด้านความน่ารักออกมาแบบไม่ได้ตั้งใจอย่างเช่นทำเสียงล้อเลียนโคนันแบบนี้
あれれ、おかしいぞ。
หรืออาจจะเป็นหน้าตาของเธอที่เราไม่มีทางได้เห็นในช่วงแรกๆของเรื่องแบบนี้หรือฉากนี้คงจะเป็นไม้ตายที่ทำให้หลายคนที่เป็นแฟนไอจังอ่ะสลบกันได้เลยทีเดียว
嬉しくないけど。
聞こえるぞ。
いいもん。
ซึ่งมันก็ค่อนข้างแตกต่างกับโมริรันที่สดใสอยู่ตลอดเวลา เพราะงั้นถึงรันจะโชว์ด้านน่ารักออกมา มันก็ไม่ impact กับคนดูมากนัก แต่ไอจังที่ปกติเป็นคนอย่างที่เรารู้กันเนี่ย พอแสดงด้านน่ารักออกมาแฟนๆก็ตัวเหลวกันเลย ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เธอได้คะแนน ranking สูงกว่ารัน เพราะว่าไอจังแสดงด้านน่ารักที่ปกติไม่เคยแสดงออกมานี่แหละ และอีกปัจจัยหนึ่งที่จะลืมไม่ได้นะฮะ และเผลอๆสำคัญมากด้วยก็คือ คนที่ให้เสียงพากย์เธอในภาษาญี่ปุ่นก็คือคุณไฮยาชิบาระเมกุมิ ซึ่งผลงานที่ดังสุดๆของเธอคงหนีไม่พ้นอายานามิเรจากเอวานเกเลียน
これが私だけの赤、 No More Rules。
ที่เรียกว่าเป็นหญิงในฝันของชายวัยเกินสามสิบที่ชอบดูอนิเมะแทบทุกคนนะฮะผู้ชายญี่ปุ่นหลายๆคนน่ะก็เรียกว่าอายานามิเรเป็นสมบัติของชาติเลยด้วยดังนั้นถ้าเกิดคนพากย์คนเดียวกันมาพากย์ไฮบาระไอแถมยังใช้โทนเสียงใกล้ๆกันด้วยเนี่ยก็คงจะไม่แปลกที่จะมีคนชอบไฮบาระจากจุดนี้ด้วยแล้วสำหรับเธอที่เป็นคนที่ไม่ได้เป็นมิตรกับทุกคนมากนักพยายามเว้นระยะห่างกับคนอื่นๆด้วยเหตุผลบางอย่างแต่ทว่ากับคนที่เธอเชื่อใจเธอจะเปิดใจแล้วก็แสดงความรู้สึกข้างในออกมาคือจุดนี้ผมต้องบอกก่อนว่าซึนเดเระหรือคูเดเระเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในการ์ตูนนะฮะคนญี่ปุ่นจริงๆที่มีนิสัยอะไรประมาณนี้ก็มีอยู่ด้วยนะแต่มันไม่ได้แสดงออกมาชัดเหมือนในการ์ตูนนะนะแล้วสำหรับไอจังอ่ะถ้าเป็นคนจริงๆอ่ะก็คงจะเป็นคนที่ประมาณว่าอาจจะมองคนอื่นด้วยสายตาเย็นชาแต่จริงๆแล้วอ่ะเธอเป็นห่วงบรรยายเพื่อนๆไม่ค่อยพูดความรู้สึกที่แท้จริงหรือถ้าเกิดพูดออกมาก็พูดเสียงเบาๆแต่ถ้ากับคนที่เปิดใจอ่ะก็จะพูดออกมาเต็มที่อะไรแบบนั้นซึ่งโอเคว่าบางคนอาจจะมองว่าคนแบบนี้เป็นคนเสแสร้งทำตัวเป็นคนดีอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ก็มีบางคนเช่นกันที่รู้สึกอ่อนไหวกับคนที่เป็นแบบนั้น ยิ่งผู้ชายจะปวกเปียกมากเลยเพราะถ้าเกิดผู้หญิงคนนั้นน่ะแสดงความรู้สึกตรงๆกับผู้ชายคนนั้นน่ะมันจะทำให้ผู้ชายคนนั้นน่ะคิดว่าเขาเป็นคนพิเศษสำหรับเธอและนี่ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคในการกำหนดพฤติกรรมของตัวละครประเภทซึนเดเระให้คนชื่นชอบกันอีกด้วยทีนี้มาถึงจุดแข็งที่สุดของไฮบาระไอที่ทำให้คนชื่นชอบคือมันก็เกี่ยวพันกับที่พูดมาข้างบนนั่นแหละก็คือไอจังอ่ะเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งไอจังเป็นคนที่แข็งแกร่งมากนะฮะคือเธอสร้าง policy ของตัวเองขึ้นมาแล้วก็พยายามไม่ไปหักงอมันหลายๆ ครั้งอ่ะที่ไอจังพยายามจะทำอะไรด้วยตัวเองโดยไม่พึ่งใครแต่ถ้าเกิดอันตรายขึ้นมาเธอก็จะไม่ยอมให้คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยรวมถึงตัวเธอเองก็เตรียมใจที่จะเจออันตรายด้วยเช่นกันเรียกว่าแน่วแน่และมั่นคงซึ่งเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงประเภทแข็งแกร่งเลยล่ะผู้หญิงญี่ปุ่นบางคนก็บอกเลยนะว่าไฮบาระเป็นเหมือนต้นแบบของผู้หญิงที่ทำให้หลายๆคนน่ะอยากจะเดินตามเลยแต่ในทางกลับกันน่ะไอจังก็มีด้านที่โดดเดี่ยวแล้วก็มีด้านที่เปราะบางเช่นเดียวกับผู้หญิงทั่วๆไปเป็นคนที่มีความรู้สึกขัดแย้งต่างๆมากมายคือเป็นคนที่มีแกลบหรือความแตกต่างทั้งด้านในและด้านนอกพอทั้งหมดทั้งมวลมารวมกันน่ะมันก็เลยทำให้เสน่ห์ของไอจังเป็นแบบเต็ม max สุดๆไปเลยนี่ยังไม่นับส่วนที่เกี่ยวข้องกับ story หลักของเธอนะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของไอจังกับพี่สาวรวมถึงอาคาอิชูอิจิและเรื่องราวของเธอกับองค์กรชุดดำก็ยิ่งทำให้คนดูคนอ่านน่ะอินกับตัวไฮบาระมากขึ้นไปอีกและที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นนะฮะหลายๆท่านอาจจะคิดว่าไฮบาระไออ่ะคงจะเป็นที่นิยมจากคนอ่านที่เป็นผู้ชายเท่านั้นใช่ไหมแต่เออหลังจากที่ผมได้ไปไล่อ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตญี่ปุ่นที่ชื่นชอบไฮบาระไออ่ะปรากฏว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นผู้หญิงนะที่ชอบไฮบาระไอเยอะซะงั้นคือผู้ชายก็มีแหละแต่ผู้หญิงอ่ะอัตราส่วนเยอะกว่ามากๆเลยอืมแต่ลองมาคิดดูดีๆก็ไม่น่าแปลกใจมากนะเพราะแฟนๆโคนันส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชายอยู่แล้วอย่างใน Twitter เนี่ยถ้าเกิดลองอ่านๆความเห็นที่เกี่ยวกับไอจังก็พอเดาได้ว่าคนโพสต์เป็นผู้หญิงหรืออาจจะเป็นเว็บจัดอันดับ ranking ของชาวเน็ตญี่ปุ่นที่มีอันเนี้ยมีคนมาเม้นเกี่ยวกับไฮบาระถึงยี่สิบกว่าคนปรากฏว่ายี่สิบกว่าคนเนี้ยเป็นผู้หญิงหมดเลยอ่ะเรามาดูความเห็นของพวกเธอกันไฮบาระไอเป็นคนที่ใช้ชีวิตประจำวันในร่างเด็กเช่นเดียวกับตัวเอกอย่างโคนันเป็นคนที่เข้าใจในตัวโคนันและตอนที่เกิดเรื่องแย่ๆขึ้นมาก็มักจะเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำดีๆออกมาช่างเป็นสาวน้อยสุดสวยที่พึ่งพาได้จริงๆเลยนะสำหรับตัวละครลึกลับอย่างไอจังอ่ะโดยปกติเธอจะเย็นชาตลอดแต่เวลาที่คุยกับโคนันน่ะบทสนทนามักจะเป็นแนวแบบที่มีความหมายลึกซึ้งที่เข้าใจกันสองคนอยู่ฉันชอบอะไรแบบนี้มากๆเลยนะแล้วไอจังในช่วงหลังๆมาเนี่ยดูสดใสกว่าช่วงแรกๆเยอะเลยล่ะและคอมเมนต์ที่จะพูดต่อจากนี้นะฮะเป็นตัวอย่างดีเลยว่าทำไมสาวๆญี่ปุ่นถึงชอบไฮบาระไอเยอะโดยส่วนตัวฉันชอบความรู้สึกของไอจังที่มีต่อโคนันมากๆเลยคือทั้งคู่เวลาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะเหมือนสามีภรรยาเลยล่ะถ้าโคนันจะแต่งงานแล้วก็ก็ต้องไอจังเท่านั้นแหละเพราะไอจังอ่ะเป็นคู่หูที่ดีที่สุดของโคนันไงถึงแม้จะผิดไปจากเส้นเรื่องของต้นฉบับอ่ะแต่ฉันอยู่ทีมโคนันกับไอจังนะคะอีอีแล้วโคนันที่ไม่ได้สังเกตถึงความรู้สึกของไอจังนี่มันช่าง
バロ。
ซะจริงสรุปก็คือด้วยคุณสมบัติความซึนเดเระความ cool อะไรของเธอเนี่ยก็คงจะทำให้ผู้ชายชื่นชอบแต่ความเป็นเหมือนคู่สามีภรรยาความเคมีที่เข้ากันของโคนันและไฮบาระเนี่ยก็ทำให้สาวๆหลายๆคนน่ะชื่นชอบในตัวไฮบาระมากๆนะฮะและเอาจริงๆนะฮะจากที่ผมไปส่องมาชาวเน็ตญี่ปุ่นจำนวนมากเลยอะที่เชียร์คู่ไฮบาระและโคนัน มากกว่าโคนันและรันอะดูอย่างคอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้
เออผมเนี่ยอยู่ทีมไอจังเลยครับ ไอจังอ่ะน่ารักเกินไปแล้ว ตัวฉันน่ะอยู่ทีมโคไอมากกว่าชินรันนะ ตั้งแต่เปิดตัวอย่างเป็นทางการว่ารันกับชินิจิเป็นคนรักกัน ก็รู้สึกกังวลว่าเขาอ่ะจะลดบทสนทนาแบบคู่แต่งงานกันแล้วอย่างโคนันและไฮบาระอ่ะให้ตายสิชินิจิเนี่ยควรจะแยกร่างโคนันออกมาให้คู่กับไฮบาระนะ ถ้าโคนันเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับความรักแล้วก็ สุดท้ายแล้วอ่ะโคนันคงจะเลือกไฮบาระแล้วก็บอกรันว่าโทษทีนะแง่ๆเลย คนพากย์ก็บอกว่าไฮบาระคือนางเอก ผู้กำกับก็บอกว่าไฮบาระคือนางเอก นิตยสารซันเดย์ที่ลงเรื่องโคนันก็บอกว่าไฮบาระคือนางเอก ตัวผมก็บอกว่าไฮบาระคือนางเอก แต่อาจารย์โกโชบอกว่าไม่ได้เว้ย
ก็นั่นแหละนะฮะแถมบางคนน่ะไม่ชอบรันไปด้วยเลยสังงั้นโอเคครับ
ก็ทำให้สรุปได้ว่าที่ไฮบาระได้รับความนิยมเยอะกว่ารัน นอกจากความน่ารักความซึนอะไรของไอจังแล้วเนี่ย ก็คงจะเป็นการ ship เรือระหว่างโคนันกับไฮบาระของแฟนคลับที่มันช่างเออร้อนแรงร้อนเร่ากว่าคู่ชินิจิกับรันนั่นเอง
แต่แน่นอนมันอาจจะฟังดู bias เกินไป รวมถึงคนที่อยู่ทีมชินรันก็มีไม่น้อยเช่นกันนะฮะ เพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากดูฝั่งรันบ้างว่าคนญี่ปุ่นคิดยังไงกับเธอ ก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณที่ดูกันจนจบ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย สวัสดีครับ